มันเดินมา
สวัสดีครับ วันนี้พ่อไอติมไอทีมาเก็บบักสมอเลย สมอใส่เอามาเบิ่งแหน่หน่วยมันเป็นจั่งใดหน่วยมันเอามาเบิ่ง อยู่มือเด้อยู่มือแบเอามาเบิ่งแบเอามาเบิ่ง เอามาเบิ่งใกล้ๆแหน่ได้จักหน่วยล่ะแหน่ อ่าเก็บกองไว้เก็บกองไว้
เราไว้
เก็บกองไว้เอาไปกินกับ แจ่วกับป่น แซ่บแท้เดะ สมอ หากินยาก สมอบ้านเรา ปกติแล้วมันสิเป็นอยู่ ทุ่งอยู่นา มื้อนี้ไอติมมาเก็บ กองไว้กองไว้หลายๆ เก็บไว้ให้มันเบิดนั่น สมอ นี่ต้นมันเป็นแนวนี้ต้นบักสมอ บักสมอเลยนี่ พี่พี่มาทางพี่แน่เออเลาะไปเรื่อยๆ กองไว้ โอ้ได้หลายเติบเลยตัว ได้จักหน่วยล่ะ ได้จักหน่วยล่ะ
เราเรียก ไม่เอา
เอา
ไหน
<laughs> เอากองไว้กองไว้
ไว้อยู่ไหน
กองไว้ไสล่ะ ลงกองเจ้าของ
มีลูกเล็กด้วย
ฮะ เออ ได้หน่อยๆก็โลน เอ้า หมอหน่อยนะ เตะบอลกับงัว มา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  เบิดแล้วบ่ หาเบิ่งดีๆ เอ้าถิ่มเฮ็ดหยังล่ะ คือบ่เก็บมา โอ้มันเน่า โอ้ลูกใหญ่มาก
อันนี้สองลูกเลย
เอาไปหาเก็บอีก ยังไม่หมดเลยนี่ เหลืออีกตั้งเยอะ หลายบ่ เอ้า เร็ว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  เปล่าเก็บ
ไปเกี่ยว
ยังนู่นไงนู่น
นี่ ตรงไหน
เจอเลย นี่แหละก๊อกน้ำนี่นั่นแหละ
อ้าวเจอดอกไม้
อืม อ่าแค่นี้นะคะ ได้เยอะเลยเอาบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ